สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแปลงที่ดินของอำนาจนะครับผมแปลงนี้ก็ จะอยู่ที่ดินติด ภูเขาเลยนะฮะแปลงนี้นะครับผมนะฮะ ก็ที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่จ พื้นที่ดินก็อยู่ที่ สิบหก ไร่ สามสิบห้า ตารางวานะฮะ ก็ที่ดินแปลงนี้ก็ความ โดดเด่นของแปลงที่ดินก็จะติดภูเขาแล้วก็ จะได้รัศมีภูเขาประมาณนะครับผมสามไร่นะฮะที่แถมนะครับผม นี่นะฮะ ราคาราคาขายนะครับผมอยู่ที่ไร่ละ สามแสนสองหมื่น นะครับผม เนี่ยมุมตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าของแปลงที่ดินนะฮะ นะฮะก็ถนนเข้าออกสะดวกสบายมากเลยนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะดูดูดูจากทางเข้านะฮะ สวยมากนะฮะทางเข้าเข้าออกนี่สะดวกสบายมากเลยนะครับผม ก็ถนนเส้นนี้ก็จะเข้าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยหรือว่าหุบป่าตาดนะครับ ก็ถนนเส้นนี้ก็สามารถที่จะเข้าตัว อำเภอลานสักได้นะครับผม ก็ ดูนะฮะจากถนนทางเข้านะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นถนนเข้าเส้นสามสามสามนะฮะก็จะตัดเข้ามาจาก ถนนเส้นสามศูนย์สองสี่นะฮะ จากมุมเข้าแปลงดินก็อยู่ประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะทางเข้าออก ฝั่งทิศตะวันออกแล้วก็ ฝั่งทางทิศเหนือนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็จะเข้าไปตรงนี้นะฮะเป็น ถนนบด อัดลูกรังนะฮะอัดแน่นนะครับผม ก็ ที่ดินแปลงนี้นะฮะก็จะห่างจากห้างสรรพสินค้าโลตัสตัวอำเภอหนองฉางก็อยู่ประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะฮะ ห่างจากโรงพยาบาลนะครับผมก็ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับผม ห่างจากเขาปลาร้าแปด กิโลครึ่งนะครับผมก็ ห่างจากหุบป่าตาดก็อยู่ที่สิบห้ากิโลนะฮะ แล้วก็จะห่างจากสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยก็สิบกิโลเมตรนะฮะ ที่ดินนะฮะก็อยู่ระหว่างกลางตัวอำเภอลานสัก นะฮะก็ กับ ตัวอำเภอหนองฉางนะฮะก็ ถือว่าเป็นที่ดินอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับผม ก็ระหว่างภาพมุมสูงนะฮะก็ลองดูไปเรื่อยๆนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ผม ส่วนตัวนะฮะผมชอบนะฮะเพราะว่า เป็น ที่ดินที่ดินผมว่าดีนะดินดินดินแบบนี้ผมว่าดีมากก็เหมาะสำหรับทำทุก พื้นที่แบบการเกษตร ทำสวนทำรีสอร์ทอะไรพวกนี้นะก็ จะเป็นวิวแบบได้ได้แบบสวยมากนะถ้าเกิดว่าทำบ้านทำอะไรแบบยกพื้นสูงขึ้นมาแล้วก็จะเห็นวิว อ่าเหมือนรูปโดรนที่ผมถ่ายอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับ โซนฝั่งนี้นะฮะก็น้อยนะฮะที่จะมีการขายนะครับผม แล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นอ่า ติดสถานที่ท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยนะฮะก็ อยู่ระหว่างกึ่งกลางอะไรประมาณนี้นะครับผม การเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับผม เนี่ยคือวิวรอบข้างของแปลงที่ดินนะครับผม ที่เห็นหลังคาขาวตรงนี้เห็นไหมฮะ รูปแปลงนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็ลองดูลองดูกันนะฮะว่าเป็นรูปมุมสูงเป็นแบบไหน เผื่อลูกค้าบางคนก็อาจจะตัดสินใจได้นะครับผมว่า พื้นที่แบบนี้ เหมาะสำหรับทำอะไรอะไรนะฮะ ระบบน้ำนี่ดีนะฮะก็จะมี น้ำบาดาลไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วนะผม ถ้าเกิดว่าพื้นที่แปลงนี้ได้เคลิ่งใหม่ ปรับพื้นที่ใหม่ สวยครับที่ดินแปลงนี้ จริงๆในในส่วนตัวผมชอบนะฮะ ที่ดินแปลงนี้นะผม นะฮะดูจากวิวก็จะเห็นเป็นรูปแปลงตรงนี้นะฮะผม ก็นานๆทีจะได้ที่ดินสวยๆแบบนี้นะฮะ ที่ดินแบบนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับผม นี่นะฮะ ก็จะเห็นเป็นถนนลูกรังบดอัดแน่นตรงนี้นะฮะเข้ามาหน้าแปลง ตรงนี้เราก็ บินโดรนนะฮะ บินโดรนเข้าไปท้ายแปลงนะครับผมนี่นะฮะ ท้ายแปลงก็จะไปชนภูเขาด้านท้ายเป็นที่เป็น ภูเขาหน้าผาตรงนี้เลยนะครับผม เห็นไหมฮะ สวยนะฮะ ก็จะมีถนนขั้นกลางตรงนี้ถนนตรงนี้นะมุมขวามือของกล้องนะครับผมก็จะเป็นถนนของแปลงที่ดินเลยนะฮะผม นะมุมขวามุมขวามือนะฮะตรงนี้ ก็เราก็จะขยับมา ฝั่งทิศตะวันออกนะครับผมฝั่งทิศตะวันออกก็จะเป็นวิวแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ขยับมาฝั่งทางทิศเหนือนะครับผม ดูนะฮะฝั่งทางทิศเหนือเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ก็รูปสูงช่วงนี้ผมก็งานยุ่งๆนิดนึงฮะก็น่าจะเสร็จจาก หลังการขายอ่าหลังการขาย บริการหลังการขายนะครับผม นี่นะฮะก็ได้มีเวลาที่จะหาที่ดินให้กับลูกค้า สวยๆเลยนะฮะ ที่ดินทุกแปลงนะฮะผมอยากจะให้ลูกค้ามาต่อรองด้วยตัวเองดีกว่านะครับผมดีกว่าที่จะให้ผมต่อรอง นะฮะ บางแปลงก็เคยพาไปต่อรองแล้วก็ไม่จบมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยฮะคือต่อรองก็ลงสูง ลูกค้าอยากจะให้ลงสูงกว่านี้ก็ มาคุยเองฮะอันนี้เปิดใจแล้วครับผม อยากจะให้มาดูเองนะฮะ สวยครับถ้าคนมองออกอะไรออกที่ออกนะฮะแปลงนี้ อยากจะให้ดูอยากอยากจะให้ดูของจริงมากกว่านะครับผมจากมุมกล้องและของจริงอ่ะจะสวยกว่า ในกล้องด้วยซ้ำนะครับผม มุมกล้องอาจจะมองแบบ วิวแคบหรือว่ามองภูเขาอาจจะเล็กไปนะฮะแต่รูปของจริง จะมองได้ดีกว่านี้นะครับผม นี่นะครับก็แปลงที่ดินสวยๆแบบนี้นะฮะก็ เหมือน เราได้แบบ แฟนสวยนะฮะแฟนสวยค่าสินสอดก็น่าจะ สูงนิดนึงนะฮะคนอยากได้ของสวยๆ ก็ต้องแบบ ค่าสินสอดก็ต้องราคา ตามตามเนื้อผ้านะครับผมพูดง่ายๆว่า อ่า ได้เมียสวยคุณก็ต้อง เพิ่มค่าสินสอดมานิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ ที่ดินก็เป็นลักษณะแบบนี้ผมก็เป็นคนค่อนข้างจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผม ก็เป็นคนที่ว่า ใส่ใจในเรื่องงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ที่ดินของผมแต่ละแปลงนะฮะ ก็ จะดูแลหลังการขายให้กับลูกค้าทุกคน ไม่ว่าเรื่องจะอุปกรณ์การก่อสร้างหรือว่าช่างทำบ้านนะครับผมผมก็จะดูแลให้กับลูกค้า ทุกคนนะครับผม แล้วก็เราจะมาดู พื้นที่ราบนะครับผม มุมตรงนี้นะฮะก็จะมีน้ำบาดาลนะครับผมนะฮะ น้ำบาดาลตรงนี้นะฮะดูดไม่แห้งดูดได้ทั้งปีนะครับผม แล้วก็เราก็จะไปดูตรงอ่าจะมีกระท่อม อ่าด้านข้างแล้วก็ไฟฟ้าเห็นไหมฮะ ไฟฟ้ามุมหัวแปลงพอดีเลยนะครับผม ก็จะขยับเข้ามา ตรงนี้นะครับผม สวยนะฮะ ที่ดินดูไม่ยากครับผมก็ พูดง่ายๆว่า อ่าเกษตร เรื่องการเกษตรนะครับถ้าเป็นพืชแบบนี้ก็ ผมบอกเลยว่า น้ำดีดินดีนะครับผม นี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็อยากจะให้ลูกค้ามาดูของจริงนะฮะว่าของจริงสวยแบบไหนนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ อยากได้ที่ดินที่สวยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับที่ดินตัวอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะส่วนผมก็อยากจะแนะนำลูกค้าให้ที่ได้ที่ดินที่สวยและดีที่สุดนะครับผม คือ เราจะเน้นที่ดินสวย นะครับให้กับลูกค้าก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมนะฮะ